ยินดีต้อนรับเข้าสู่ พี เจ Review ครับ อ่า วันนี้เราอยู่กับเจ้านี้ครับ การรีวิวฟิวเจอร์การ์ดบัดดี้ไฟท์ชุด B เดี๋ยวนะ ชุด BFN TD ศูนย์หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นบัดดี้ไฟท์ที่ทางไทยเอามาทำเองนะครับ อ่า ตัวนี้จะบอกว่าเป็นภาคอะไรนะครับ ภาคเอ่อ Buddyfight New Drive นะครับ อันนี้ลิขสิทธิ์ไทยแล้วนะ อ่า ข้างหลังก็บอกว่า เออ ยังไง อะไรยังไงนะครับ ตัวเล็กแกะมาแล้ว แล้วผมก็ใส่ซองเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่า พูดถึง เอ้ย เดี๋ยวเราเราเราบอกว่า ภาคนี้ สนามเขาก็จะให้มาเป็นสนามนี้เลยเลยนะครับ ผมแกะมาใช้แล้วนะ แล้วก็มันก็จะมีมีการปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเนาะ อย่างเช่น พลังชีวิตเมื่อก่อนจะอยู่ตรงบริเวณบัดดี้เนาะ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆบัดดี้เนาะ เราก็จะเปลี่ยนขึ้นไปปรับไปอยู่ด้านบนคือตรงนี้นะครับ โอเค ไม่ไม่งงกันเนาะว่าทำไมเอออะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง แล้วก็กองการ์ดนะครับ กองการ์ดกับ drop จะสลับกัน เมื่อก่อน drop จะอยู่ข้างบน แล้วก็กองการ์ดจะอยู่ข้างล่างนะครับ ส่วนตรงบริเวณนี้ เมื่อก่อนจะเป็นคำอธิบายหรือหรืออะไรหลายๆอย่างเนาะ อ่า แล้วก็ตรงนี้เป็นระดับลำดับการเล่น เมื่อก่อนลำดับการเล่นจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะ โอเค ไม่งงกันนะครับ ตอนนี้ อ่า มาเริ่มกันเริ่มการรีวิวกันเลยนะ เราเริ่มมาเยอะละ มา อ่าใน เราจะบอกว่าภาคนี้พิเศษหน่อยคือเขาจะให้ตัวนี้มานะครับ เอ่อ อธิบายว่า เออ สัญลักษณ์ต่างๆบนการ์ดมีอะไรบ้างนะครับ สองหน้า โอเค วันโอเค มันก็บอกอะไรเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอดู เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นการ์ดที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็เป็นการ์ดภาคเก่าอ่ะเนาะ อ่า เดี๋ยว อันนี้ อันนี้ เออ อันนี้เป็นการ์ดฝีมือคนไทยนะครับ คนไทยก็วาดสวยนะผมพูดเลย อันนี้คือผมแกะแอบแกะดูก่อนนะว่าข้างหลังซองหลังกล่องได้เป็นอะไร หลังกล่องได้เป็นเจ้านี้ครับ ใบนี้ โอเค เอ่อ Dragonic Breeze นะครับ ไม่แน่ใจนะว่า สุ่มหลังกล่องอะ มีกี่แบบนะ แต่ผมได้แบบนี้มานะครับ โอเค หลังกล่อง เอาไว้ในหลังกล่องไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน เอาไว้ตรงนี้ พานี้อ่าพานี้จะมีการใช้อันนี้นะครับ Buddy Gift เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่า Buddy Gift คืออะไร มา แบบแรกที่เขาให้มานะครับ หน้ากล่องนะ ให้เป็น Rising Flare Dragon นะครับ อ่า อาจจะงงนะครับ เอ้าทำไมให้ Rising Flare มา เพราะว่า อันนี้คือต้องต้องต้องเท้าความก่อนนะครับว่าเป็นการรี รีการ์ดทุกใบ เอ้ยไม่ใช่รี รีภาคอ่ะ เหมือนรีจักรวาลใหม่ครับ เนาะ เป็นการรีจักรวาล อันเนี้ยไทยได้ลิขสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ฟลอยหนึ่งไม่ฟลอยสี่นะครับ อ่า เอาง่ายคือตัวนี้คือ buddy แล้วก็จะมีคำว่า buddy gift นะครับโฟกัสสิ โฟกัสด้วยประเด็นเดี๋ยว ไอ้เขียวๆแล้วกันเห็นเขียวๆนี่คือ buddy gift นะครับ อ่า ตัวต่อมาตัวต่อมาเป็นไซส์สามนะ อันนี้ผมไม่เรียกไซส์นะครับ ขอขออธิบายไปเลยนะ ตามในกล่องตามแบบที่เขายังมาให้ ต่อมาเป็น Dragon Sword Dragon นะครับ อันนี้ให้มาสองใบ อันนี้ก็สี่คลิถือว่าเก่งนะ เมื่อก่อนถือว่าเก่งนะครับ ไม่ เออ มี skill อยู่นะครับ <coughs> ขอโทษครับเสียงเป็นอะไรไม่รู้ จ่ายสอง gauge และทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม ทำลาย monster หนึ่งใบ ของคู่แข่งที่มีไซส์สองหรือต่ำกว่านะครับ อ่ะไอ้ลืมอธิบาย skill ใบนี้ เออใบนี้บอกว่า จ่ายหนึ่ง gauge และพลังชีวิตหนึ่งหน่วย เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม ทำลายการ์ดคู่แข่งที่มี power ต่ำกว่า สี่พัน หรือ power สี่พัน หรือต่ำกว่านะครับหนึ่งใบ อธิบายผิดนิดหนึ่งนะครับ ขอโทษด้วย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ รีวิวการ์ดนาน แล้วก็ skill นาน skill อ่ะเอาง่าย skill ไม่เคยพูดถึงเลยดีกว่า อ่ะไปต่อมาครับ เป็นวานิลานะ ชื่อ จามาดาดราก้อนนะครับ สี่ใบนะ ใบนี้สี่ใบ อ่ะ ผ่านไป ตัวต่อมาให้เป็น เอ่อ ชื่ออะไรวะนี่นะ Extreme Sword Dragon นะครับ อันนี้ ก็เป็นวานิลาอีกเช่นกันนะครับ ไซส์สองนะ เออ เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ก็ไซส์สองนะครับ ตัวนี้ก็ไซส์สองนะ มีไอตัวเมื่อกี้ไซส์หนึ่ง ส่วน buddy เราก็ไซส์ เอ้ย เมื่อกี้ไอตัวแรกไซส์สาม นะครับ buddy ไซส์สอง เดี๋ยวเรามาดูกันที่ monster ให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูเวทมนต์แล้วก็ item นะ แล้วก็ไม้ตาย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อนโอเคคิด monster มาให้ก่อน อ่ะ monster ตัวถัดมาให้เป็น Thousand Rapier Dragon นะครับ Thousand Rapier ให้มาสี่ใบนะครับ นี่นะครับ Thousand Rapier เวอร์ชันใหม่เนาะ มันก็เหมือนกันเดิมอะเปลี่ยนแค่หลังการ์ดนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยว จบรีวิวจบเดี๋ยวจะให้ดูว่าหลังการ์ดมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปไงบ้างเนาะ อ่ะ ตัวต่อมาเป็น Bear Frank Dragon เอ่อตัวนี้มันไม่มีขอบมันเลยอ่านยากนะ ผมขอข้ามไปเลยนะ skill มันอะนะครับ นี่นะ skill ค่อนค่อนค่อนข้างจะอ่านยากก็เลยขอขอผ่าขอข้ามนะครับ ตัวต่อมาเป็น Systemic Breaker Dragon อันนี้ให้มาสี่ใบนะครับ เป็นวานิลาเหมือนกันนะ นี่นะครับสี่ใบ ตัวต่อมาเป็น Bronze Shield Dragon Bronze Shield ใบนี้ให้มาสองใบ ถ้าจำไม่ผิดชุดแรกสุด ที ดี ศูนย์หนึ่ง น่าจะให้มาสี่ใบนะตัวนี้ หรือสองใบแหละ ถ้าใครจำได้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม อ่า ใบถัด อ่า อ่า หมดแล้วนะครับสำหรับ monster มาต่อกันที่ ไอเทมก่อนกันเนาะ ไอเทม ไอเทมแบบแรกให้เป็น ดาบของลูกพี่เราอะดาบของกาโอนะครับ ชื่อ ดาบมังกรดราโกเบรฟนะครับ skill จ่ายอันนี้นะครับดราโกเบรฟ จ่ายทิ้งการ์ดหนึ่งใบและจ่ายหนึ่ง gauge นะครับ สำหรับการ์ดใบนี้นะ โอเคเอ้ย ลืม ต่อมาเป็น ดาบของรุ่นพี่ทัสึคุนะครับ ดาบ ดาบมังกรดราโกฟรีแลนซ์นะครับ ฟรีแลนซ์เออถูกละ นี่ให้มาสี่ใบนะครับผมเอ้ยให้มาสามใบเช่นกันนะครับ แต่ว่ามันบังคับให้เราเปิดสองกล่องเลยเนี่ยแต่ผมเปิดแค่กล่องเดียวพอละ อ่ะ ต่อมาเป็นเวทมนต์แล้วครับเวทมนต์แบบแรกให้เป็น ดรา Dragonic Grimoire นะครับ Dragonic Grimoire สี่ใบ เวทมนต์พื้นฐาน เอออธิบายก่อนดีกว่า ตัวนี้ skill คือ ถ้าเรามีรายการนี้ รายรายการใบนี้ได้เมื่อ ตอนชีวิตมีห้าหน่วยหรือต่ำกว่านะครับ ทิ้งการ์ดบนมือ ทั้งหมดแล้วจั่วสามใบนะครับ เอาง่ายคือการ์ดเปลี่ยนมือ ขอโทษนะครับเพราะว่าสายตาไม่ค่อยดีแล้ว ต่อมาให้สองต่อมาให้แค่สองใบครับ Drago Beast นะครับ ไม่ Dragon Beast สิพูดผิด คือตัวที่หลังกล่องอะสุ่มหลังกล่องได้เมื่อกี้ อธิบายก็ด้วยดีกว่าอธิบายไปเลยนะครับ skill ของมันนะครับเดี๋ยวจะขอตรงนี้แล้วก็อ่านหนึ่งใบกัน skill ของมันบอกว่าจ่ายหนึ่ง gauge ทำลาย monster หนึ่งใบบนสนามคู่แข่ง ทำลาย monster หนึ่งใบที่มี power สี่พันหรือต่ำกว่า ก็ถือว่าทำลายโอเคนะ ตัวต่อตัวต่อต่อทุยขอโทษครับตัวต่อมาไม่ใช่ใบต่อมาชื่อ Drago Energy นะครับใบนี้ให้มา สี่ใบครับเป็นเวทมนต์พื้นฐานเนาะเดี๋ยวอธิบายนะครับ skill คือ เลือกการ์ด เลือกมังกรกอเหล็ก ที่กำลังต่อสู้อยู่หนึ่งใบ ในสนาม monster นั้นได้รับ power และ defense บวกอย่างละ สามพัน นะครับ Counter Attack เดี๋ยวนะเอาให้เห็นชัดๆดีกว่า Counter Attack ถ้า monster นี้ยังอยู่ในสนาม หลังจบการต่อสู้ทำลาย monster ทำลาย monster ที่ที่โจมตีเข้ามานะครับ เอาไว้คือการโจมตีสวนอะเนาะ อ่ะใบถัดมาครับ เส้นสุดท้ายของเวทมนต์ละชื่อ Dragon Shield โล่แห่งมังกรเขียวนะครับ ใบนี้สามัญครับให้มาสี่ใบ ขอหนึ่งใบแล้วกัน ไปอ่านนะครับอาที่ skill คือ รายการนี้ได้เมื่อในรายการนี้ได้ใน turn คู่แข่งเท่านั้น และ monster และการ์ดและเราต้องไม่มี monster ในช่องกลาง อ่ะ skill นะครับยกเลิกการโจมตีและเราได้รับพลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วยนะครับ อ่าผ่านไป มาถึงไม้ตายกันแล้วนะครับ กิมมิคหลักของบัดดี้ไฟเลยเนาะ ไม้ตายดาเออ Gargantua Punisher นะครับ ให้มาสี่ใบเอ้ยให้มาสามใบเนาะ เมื่อก่อนให้มาสี่ใบนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ อ่า skill นะครับ เราจะพูดถึง skill เราเราจะไม่ต้องพูดถึงไอ้ถึงที่มันเกริ่นก่อนแล้วกันเนาะจ่ายสี่ gauge การ์ดนี้ไม่สามารถถูกยกเลิก และสร้างความเสียหายจากอ๋อจากความความความสามารถการ์ดความสามารถของการ์ดนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ สร้างความเสียหายให้คู่แข่งสี่หน่วยนะครับ โอเค ขอโทษนะครับที่อ่านตุตะกุตะกักที่อ่านการ์ดตรงนี้นานเนาะไม่ได้เล่นการนานแล้วแต่ประเด็นแล้วใบสุดท้ายคือให้ flag มาครับ flag Dragon World พื้นฐานเลย อ่ะ พูดถึงอันนี้ละเนาะมาอธิบายตรงนี้ดีกว่า Buddy Gift ที่ผมเกริ่นไว้อะเนาะเอ่อ Buddy Gift ในภาคนี้นะครับ ในภาค New Drive นี้นะ จะมีสองระบบเนาะอ่ะขออนุญาตนะ เอ่ออันนี้เถอะอ่ะ ปกติเดี๋ยวนะขอเลือกตรงนี้เนาะปกติ buddy จะอยู่อย่างนี้นะครับ อ่า ข้าม flag มาอย่างนี้ใช่ไหมโอเค อย่างนี้ดีกว่า โอเค ปกติจะอยู่อย่างนี้ แล้วจะไม่มีอะไรอยู่ข้างล่างนะครับ อ่า แล้วแล้วอันนี้คือไว้ข้างล่างเนาะ เอาง่ายคือถ้าสมมติว่าคนเล่น sideboard เป็นก็จะรู้กันเนาะไว้อย่างงี้นะครับ สมมติว่าเราเราเลือก Buddy Gift อ่าเราเรา call Buddy เราเราจะเอาไปนี่ อ่าอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ คออย่างนี้ เราก็จะเลือกได้ว่าจะเอาพลังชีวิตเหมือนเดิมหรือจะเอา Buddy Gift ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเลือก Buddy Gift ตรงนี้ปุ๊บ อ่ะเราขึ้นมือไปเลยนะ แล้วก็มันก็จะมีความสามารถเหมือน เวทมนต์นะครับ สมมติว่าเราใช้ไปแล้วปุ๊บ skill ปุ๊บ skill ของมันนะครับเดี๋ยวขออ่านเดี๋ยวเอาให้ดูกัน ชื่อ Rising Flare Dragon แต่รูปคือ Drum เอส ดี เลือกใช้หนึ่งอย่าง ต่อไปนี้ ใน turn คุณ เอ้ยใน turn นี้ การ์ด ของเรา power บวก สี่พัน หรือ หรือเราจะเลือกอีกความสามารถหนึ่งก็ได้นะครับ เราได้รับพลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วย เราได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วยและ เรา นำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่เข้าสู่ช่อง gauge gauge คือตรงนี้นะ เราเลือกได้หนึ่งอย่างนะครับ ถ้าสมมติว่าใช้เสร็จแล้วทำไงกลับลง drop ไหมไม่ มันก็จะอยู่ยังไงครับ แปลว่าแสดงว่าหนึ่งเกมเราสามารถ buddy call buddy gift กี่ครั้งก็ได้ นะครับ โอเคประมาณนี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ที่ผมที่ผมบอกไว้ต้นต้นคลิปเนาะหลังการ์ดมีความเปลี่ยนแปลงยังไง อ่าเดี๋ยวผมเอาการ์ดเก่าให้ดูการ์ดเก่าเออเอาเป็น ไม่ได้ไม่ได้ไม่มี อ่ะไว้นี้กัน อ่าหลังการ์ดจะเป็นอย่างนี้ นะครับ การ์ดเก่านะแล้วก็มาดูการ์ดใหม่กัน อ่ะ การ์ดใหม่จะสังเกตได้เห็นชัดๆเลยนะครับว่าไม่มีขอบสีเทา นะครับ แล้วก็จะมี คำว่า เอ็น ดี หรือ New Drive เนี่ยเพิ่มเข้ามาเนาะ โอเค อธิบายจบเพียงแค่นี้ครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยครับ สวัสดี สวัสดีครับ คลิปนี้น่าจะ on ไปแล้ว น่าจะ on หลัง ปัจจุบันจบไป น่าจะ สี่ห้าตอนแล้ว